ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามที่จังหวัดเลยค่ะ จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นนะคะ ตามโครงการทำเหมืองแร่ค่ะ ในพื้นที่นะคะ ที่บริเวณศาลาภายในวัดศรีสะอาดค่ะ หมู่ที่ 3 บ้านหนองผำ ตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองเลยค่ะ บริษัท ABEN Engineering Consultant ค่ะ จำกัด ได้ลงพื้นที่จัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ตามโครงการทำเหมืองแร่เหล็ก ตามคำขอประทานบัตรที่ 1/2567 ของบริษัท เมทัลฟอร์จูน รีซอร์เซส จำกัด เนื้อที่ประมาณ 48 ไร่ค่ะ ซึ่งเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์ของประเภทโฉนดของบุคคลอื่น โดยได้รับความยินยอมจากเจ้าของที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมาย โดยมีประชาชนกลุ่มเป้าหมายในรัศมี 3 กิโลเมตรค่ะ ที่คาดว่าสิได้รับผลกระทบ ก็เข้าร่วมรับฟังคำชี้แจงและแสดงความคิดเห็นในการดำเนินการโครงการดังกล่าวค่ะ
ครับ สำหรับพื้นที่ขอคำประทานบัตรนี้ครับ ปรากฏบนแผนที่ภูมิประเทศของกรมแผนที่ทหาร อยู่นอกเขตป่าสงวนแห่งชาติครับ แล้วก็อยู่ในเขตลุ่มน้ำชั้น 2 ชั้น 3 และชั้น 4 ครับ ซึ่งได้รับการจำแนกให้เป็นพื้นที่ที่แหล่งแร่ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการแร่ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 ครอบคลุมพื้นที่แปลงแร่เหล็กทั้งหมดครับ นอกจากนี้ครับ ยังได้มีการดำเนินการตามกระบวนการที่มีส่วนร่วมของประชาชนอย่างครบถ้วน โดยการประชาสัมพันธ์โครงการ การสำรวจข้อมูลในชุมชน และการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อนำมาประกอบและวางมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม ให้ครอบคลุม และเหมาะสมกับพื้นที่ต่อไปในอนาคตครับ
ค่ะ